สวัสดีครับ วันนี้มาต่อ FastStone Image Viewer จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้าน interface หรือเมนูของโปรแกรมเมนูก็ไม่มีอะไรมาก พอเราชินๆแล้วเนี่ยใช้shortcut จะสะดวกกว่าการใช้ไอคอนเมนูพวกนี้อีก แบบที่ 1 ก็คือแบบนี้เรียกว่า browser view ในตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์เป็นโฟลเดอร์เป็น drive ต่างๆ ที่เราใช้งาน ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว thumbnail ให้แสดงเฉพาะ Image หรือวิดีโอหรือทั้ง Image ทั้งวิดีโอก็ได้ จัดเรียงแบบ file name เรียงแบบขนาดไซส์ของภาพ เรียงแบบตามวันที่ก็ได้ โดยการให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่าก็เรียงตามแบบนั้น จะขอเรียงตาม file name ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นช่อง Preview ที่ช่อง Preview เนี่ยจริงๆมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าบางที thumbnail เนี่ยมันเล็กภาพดูไม่ค่อยถนัด อย่างเวลาไปถ่ายโมเดลหรือถ่ายแบบอะไรพวกนี้action จะต่างกันนิดเดียวเราดูไม่ค่อยออก ว่าเราจะเอาภาพไหนจะไม่เอาภาพไหน มันจะคล้ายกันมาก เราจะมาซูมดูตรงนี้ได้ชัดกว่า เราตั้งอัตราการซูมไว้ที่1ต่อ1พอเราคลิกเมาส์คลิกซ้ายไป มันก็จะซูมให้เท่านั้น แล้วก็มันจะบอกรายละเอียดของภาพเลยครับว่าอันนี้ก็คือ 6,000คูณ4,000 เป็นภาพที่มาจากหลังกล้องเลย ยังไม่ได้ process ใดๆทั้งสิ้นเลย 6,000คูณ4,000 มาเลยก็คือ 24 ล้านพิกเซล คลิกซ้ายลงไปทีเดียวก็ได้แล้วปล่อยมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ หน้าต่าง Preview นี่เราปิดชั่วคราวได้ ถ้าต้องการ browse ดูในส่วนของไฟล์ Explorer เยอะๆ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ได้ก็โดยการคลิกตรงลูกศรนี้นะครับ ก็จะกลับมาดู Preview ได้เหมือนเดิม อันแรกเลยเป็นเมนูที่ใช้ Import Photo and Video พอเราคลิกไปมันก็จะมี Source ถ้าเผื่อเราต่อ Memory Card หรือมือถือหรือกล้องเอาไว้กับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มันก็จะมาแสดงตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ต่อไม่ได้เสียบอะไรไว้ มันก็จะไม่มีอะไรจะแสดง Destination ต้องการให้ไปเก็บที่ไหนก็จะเป็นอัตโนมัติเอาไว้ได้เลย คล้ายๆกับ Play Memory ของ Sony หรือ EOS Utility ของ Canon อะไรประมาณนั้น แล้วก็จะ create subfolder ตามปีตามวันที่ หรือว่าตามเดือนตามอะไรแล้วแต่ตามที่เราถนัด ใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องใช้ก็ใช้วิธีการเปิดการ์ดแล้วก็ลากวางเอาเหมือนเดิม ต่อมาอันนี้ก็เป็นตัวเบราว์เซอร์ตัวเปิดหาไฟล์ เปิดหาโฟลเดอร์ที่ต้องการธรรมดาไม่มีอะไร เหมือนกันใน PC ทั่วๆไปอันนี้ก็คือปุ่ม Save As คอนเซปต์เขาเนี่ยเขาจะให้ Save As อย่างเดียวเลย เขาจะไม่ให้เราทับต้นฉบับป้องกันไว้ คำสั่ง save เฉยๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ นอกจากเราจะเจตนา save ไปที่ไฟล์เดิม มันก็จะถามเราว่าจะ replace ไหม อันนี้เป็นตัว slideshow บางทีก็มีประโยชน์ถ้าเราไปเจองานที่จำเป็นต้องรีบๆทำ slide show แก้ขัดไว้ก่อน ประธานในที่ประชุมขอ late ครึ่งชั่วโมง เรามีอะไรเราก็ต้องเอามาโชว์ไว้ก่อน auto play ทุกๆ 3 วินาทีต่อสไลด์ Random Order ก็คือในโฟลเดอร์ทั้งนั้นจะ Random เอาภาพมาก่อนมั่งเอาภาพนี้มาก่อนมั่งไม่แน่นอน Transition Effect เนี่ยมีให้ตั้ง 156 Transition นะครับ ดูก็มี Transition ให้ดูตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะเอาแบบไหนเราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ เป็น fade เป็น เป็น Wipe เป็น Expand เป็นอะไรมีหมดเลย แล้วก็ Music ใส่เพลงด้วยก็ได้ เพลงเขาไม่มีมาให้นะครับ เราต้องเลือกเราหาเพลงของเราเอง Smooth Image Rendering ก็ทำให้ขอบภาพมันความคมชัดอาจจะเสียไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่าดูแล้วสบายตากว่าส่วนมากก็เลือกที่ Smooth กันไว้ Background นี่จะเลือกเป็นสีไหนก็เลือกเอา แต่สีดำดีที่สุดครับสำหรับการนำเสนอ ต่อมาก็อันนี้เป็นตัว Resize Resample การปรับลดขนาดภาพคือ Ctrl R นั่นเองฮะเราเลือกภาพนี้แล้วเรากด Ctrl R ก็ได้เมนูนี้มาเหมือนกัน เราลดแบบ Preserve Aspect Ratio ก็คือรักษา Keep อัตราส่วน 3:2 อันนี้ไว้ ถ้าเราลดด้านกว้างจาก 6,000 เหลือ 4,800 ด้านสูงก็จะลดเหลือ 3,200 ไปเองนะครับ เขาจะ หรือไม่ก็เลือกที่ตรงนี้ก็ได้ Screen Size เอามาตรฐานเลย 1920 คูณ 1080 อย่างนี้ก็ได้ เขาก็จะจัดการให้เองเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็ cancel ไป อันนี้ก็เป็น crop นะครับ crop ก็คือถ้าเผื่อเราเปิดภาพขึ้นมาแล้วเรากดปุ่มตัว X นะฮะ มันก็เป็นเรียก crop bar ขึ้นมาเหมือนกัน เราต้องการ crop แบบ free hand หรือต้องการ crop แบบมีอัตราส่วนตามสะดวกของเรา ถ้าต้องการ crop แบบ free hand อย่างนี้เลยฮะ ตามสบายเลยภาพแนวนอนอยากได้เป็นแนวตั้งอะไรเราก็จัดการไม่ยาก shortcut เป็นตัว X สิ่งที่จะเน้นในวันนี้เลยก็คือเรื่องของการจัดการไฟล์ภาพแบบ batch ก็คือการทำงานทีละหลายๆภาพ เป็นร้อยๆภาพก็ได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาใส่ลายน้ำหรือว่าใส่ รายละเอียดของภาพ โดยเฉพาะภาพที่เราชอบนำไปโพสต์ใน Facebook กันเนี่ย ถ้าเป็นในกลุ่มพวกนักถ่ายภาพบางทีเราก็นิยมใส่ลายเซ็น ใส่อีเมล ใส่ชื่อ ใส่โลโก้อะไรของเราด้วยใช่ไหมฮะ อันนี้แหละทำได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำทีละภาพ โฟลเดอร์เนี้ย 6,000 คูณ 4,000 เนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าต้องการจะแปลงจาก 6,000 คูณ 4,000 ให้ไปโพสต์ Facebook 2048 ใช่ไหม Facebook เขาบอกว่าถ้าจะโพสต์ให้ได้ผลดีที่สุด โดยที่เขาไม่มาย่อไม่มายุ่งกับขนาดภาพของเราก็คือ ไม่เกิน 2048 พิกเซลในด้านยาว ถ้าเราโพสต์ไป 6,000 คูณ 4,000 เนี่ยเราโดนย่อเละเทะแน่นอน เสียเวลาเปลือง bandwidth ถ้าใช้มือถือเนี่ยยิ่งโอ้เปลือง Data ของเราไปโดยใช่เหตุเลย วิธีการทำงานเกี่ยวกับ batch file พวกนี้ก็ไปที่เมนูชื่อ Tool นี่นะครับ คลิกที่ Tool เลือกอันไหนก็ได้หรือว่ากด Key F3 F4 ก็ได้ Batch Convert Select Image อันนี้ก็ได้เอา F3 นี่แล้วกันง่ายๆ จะได้จำเหมือนกันนะครับ Batch Convert Select Image หรือกด F3 ลงไปเลยก็ได้ พอกด F3 ลงไปแล้ว มันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมา เมื่อกี้นี้ภาพแรกที่เรา Input เอาไว้ที่เราเลือกเอาไว้ภาพหนึ่ง เรากลัวงงเราเอาออกก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าเราคลิกตรงไปตรงนี้มันจะมี preview ให้ดูว่าเป็นภาพไหน ก็คือเป็นภาพนี้ใช่ไหมฮะ เราเลือกตั้งแต่ภาพแรกเลยภาพที่ 1 จนถึงภาพสุดท้ายเลยกด Shift มันจะมาอย่างนี้ add เข้าไป ก็จะได้มาทั้งหมดเนี่ย 22 ไฟล์นี่ครับเขาบอกไว้ตรงนี้ละ input list 22 ไฟล์ สาระสำคัญของมันเนี่ย ตอนแรกมันจะไม่ติ๊กตรงนี้มาให้ ดูบรรทัดนี้นะครับ use advanced option นี่นะครับ ถ้าเราเลือกแต่แค่ตรงนี้เนี่ย มันจะ convert แปลงขนาดไฟล์ให้เราอย่างเดียว ตอนนี้เราเลือกมาดูทีละบรรทัดก่อนนะครับ output format ก็คือต้องการแปลงไฟล์เป็นอะไร ต้องการแปลงเป็น JPG หรือแปลงเป็น BMP GIF PNG อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ output folder ที่เราต้องการแปลง เราต้องการแปลงให้ไปอยู่ที่ไหน เราก็ browse หา ผมต้องการแปลงให้ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ชื่อ test export 1 ซึ่งทำไว้แล้ว ถ้าต้องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็ create folder ขึ้นมาได้เลย ตรงนี้ติ๊ก keep original date time attribute exif file อะไรพวกนี้ไว้ด้วยนะครับยังไม่ต้องลบเก็บ exif file ไว้ก่อน แต่เดี๋ยวเราไปโพสต์ Facebook มันก็ถูกลบอยู่ดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อน Ask before overwrite หากมีการต้องไปทับซ้อนกับไฟล์เดิม มันจะต้องถามเราก่อนที่จะเซฟทับไป Display error message ถ้ามีอะไรผิดพลาดให้มันแสดง message แสดงข้อความให้เราดูด้วยนะอันนี้ก็คือการ preview จะเป็นการ preview ให้ดูก่อนนะครับ ตัวอย่างภาพ ตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกขนาด ขนาดยังไม่ได้เลือกขนาดนะ เอาขนาดเดิมเนี่ย before 6,000คูณ4,000 4,017K แต่พอแปลงแล้วลดเหลือ 1,344K เพราะว่ามันไปบีบอัดให้เราอีก ทีนี้เรายังไม่เอาตรงนี้ เราเลือก use advanced option ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ไฮไลท์ของเราวันนี้อยู่ที่นี่ use advanced option แล้วเราก็คลิกคำว่า advanced option ตรงนี้นะครับ ที่ advanced option ตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าอันแรกเลยแถบแรกชื่อ resize เนี่ยเรายังไม่ได้ select เลือก resize พอเรา select เลือกไปปั๊บ ตรงนี้มันจะมีพารามิเตอร์ให้เลือก in pixel จะ resize เป็นกี่พิกเซล กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะเราเลือกได้เลย หรือว่าจะเลือกตามขนาดมาตรฐานเลยก็ได้เป็น1,200คูณ900 1,220 อะไรพวกนี้นะครับ หรือ 2048คูณ1536 อะไรก็ได้ แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับเป็นภาพแนวตั้งล้วนๆ หรือแนวนอนล้วนๆ เลือกแบบนี้ดี หรือเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ให้ลดขนาดลงมากี่เปอร์เซ็นต์ 50% In print size in print size นี่จะต้องไปปริ้นขนาด4คูณ6นิ้ว resolution 300 อันนี้เหมาะสำหรับภาพที่เราจะนำไปอัดนำไปพิมพ์นำไปปริ้นนะครับ แต่ที่เหมาะสำหรับภาพที่คละรูปแบบมีทั้งภาพแนวตั้ง ภาพแนวนอน ควรจะใช้เป็น resize based on one side อันสุดท้ายเนี่ย แล้วเราก็ predefine เอาด้านที่เป็นด้านที่ยาวของภาพ ไม่ว่าภาพจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราถือว่าเอาด้านที่ยาวที่สุดของภาพให้มีขนาด 2048 พิกเซล โอเคนะครับ ถ้าเป็นภาพแนวนอน ด้านกว้างก็จะเป็น 2048 พิกเซล ถ้าเป็นภาพแนวตั้งด้านสูงก็จะเป็น 2048 พิกเซล ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะ จัดสัดส่วนไปตาม ตามขนาดภาพเดิมนะครับ ก็คือโดยการ aspect ratio is always preserved รักษา aspect ratio ของเดิมของภาพเอาไว้นะครับ ถ้าภาพของเดิมเราเป็น 2 ต่อ 3 มันก็จะเป็น 2 ต่อ 3 ถ้าภาพของเดิมเราเป็น 4 ต่อ 3 ก็มันก็จะออกมาเป็น 4 ต่อ 3 อันนี้ก็คือ pick a standard size เราไม่ต้องเลือก เราเลือกแค่นี้ อันนี้สมมติว่าผมเลือกแค่อันนี้ แต่ว่าถ้างานท่านเหมาะกับแบบอื่น ท่านก็เลือกแบบอื่นได้ แล้วก็ 2 อันนี้ให้ติ๊กเลือกไว้ด้วย do not resize if image already smaller than request size ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปยุ่ง ถ้าหากภาพนั้นมันเล็กกว่าขณะที่เราสั่งงานเอาไว้ ถ้าบังเอิญมันเล็กกว่า 2048 อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร แล้วก็ if image not resize ภาพที่ไม่ได้ถูก resize ก็คือภาพที่ไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้ ก็ให้ copy original file หรือไฟล์ต้นฉบับเนี่ย ยัดใส่มาใน output folder ด้วยนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ต่อมาถ้าเราเลือกแบบนี้แล้วตรง rotate นี่เราไม่ต้องไปยุ่งเลย ไม่ต้องไป flip ไป rotate ไปอะไรละเราปิดไปได้เลย ตรง crop นี่ก็เหมือนกัน ตรง crop นี่เราก็ไม่ต้องไป crop ไปอะไรแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ละ canvas ก็ไม่ต้องใช้เหมือนกัน color depth color depth นี่คืออะไร color depth เนี่ยถ้าต้องการไปเซฟเป็น GIF หรือว่าเป็นไฟล์ที่มันบิตสีน้อยๆ เราก็เลือกบิตสีที่น้อยลงได้เป็น 8 บิต 7 บิต 6 บิต 5 บิตอะไรลงไปได้จาก 24 บิต มันก็จะทำให้ลดขนาดของไฟล์ลงไปได้อีก แต่ว่ากรณีนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับ color depth เพราะว่าเราทำเป็น JPG เราต้องการ color depth 16.7 ล้านสีอยู่แล้ว เราก็ปิดไป adjustment เนี่ยสำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราน่าจะ adjustment อะไรบ้าง เราติ๊กเลือกไปที่ adjustment ภาพที่ถูกย่อลงมาเนี่ย หรือภาพหลังกล้องเนี่ย เราจะรู้นิสัยของกล้องเราปรับโปรไฟล์กล้องไว้ยังไง contrast จะเป็นกลางๆอ่อนๆนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็จะมักจะเพิ่ม contrast ไปสัก 2 แกมมาสัก 1 แล้วก็สีมันจะจืด ก็จะเพิ่ม hue เพิ่ม saturation ไปอีกอย่างละ 1 อย่างละ 2 แล้วแต่เรา lightness เพิ่มไหมส่วนมากชอบติดถ่าย over อยู่แล้ว ผมก็จะไม่เพิ่ม lightness นะครับ แดงเขียวน้ำเงินก็จะไม่เพิ่มเพราะว่าทำไว้พอดีแล้ว สิ่งที่เราต้องทำเวลาเราย่อภาพนี่ก็คือการทำ sharpen เวลาเราย่อแล้วเนี่ยความคมมันจะเสียไป ก็เลยจะตั้ง sharpen เอาไว้ประมาณ ถ้าเผื่อเป็นภาพไซส์ Facebook เนี่ยนะครับ จะตั้งไว้ประมาณ 5 ท่านชอบมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ตามสบาย มันจะกลับคืนมาเท่าประมาณต้นฉบับถ้าตั้งที่ 5 เนี่ย แล้วก็ติ๊กที่ USM หรือ Unsharp Mask Radius เนี่ยอย่าให้เกิน 1 0.8 0.7 0.9 อะไรนี้ได้ แต่ว่า 1 ก็ยังได้ Design and Preview ดูก่อนได้ อันนี้นะครับก็คือต้นฉบับ เรา Preview ดูก่อนนะฮะ อันนี้ก็ภาพที่เรา Preview ดู before After hold down ถ้าเรา hold down ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูภาพ preview นะครับก่อนและหลัง ถ้ามันยังไม่ถูกใจเราก็ปรับลดตรงนี้ได้ ถ้ารู้สึกว่า brightness มันเยอะไป เราก็ลด brightness ลงมานิดนึง ลบหน่อยได้นะครับ เพราะว่าผมชอบถ่าย over อาจจะต้องลดไปนิดนึง เสร็จแล้วถ้าถูกใจแล้วเราก็ close หน้านี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการ preview ต่อมา DPI นี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าภาพเรามาเป็น 300 DPI เขาก็จะทำให้ 300 DPI นอกจากเราจะต้องการแปลงให้เหลือ 72 DPI พอไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้ครับ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญก็คือส่วนของ text add text add text อะไรไปบ้างอของผมเนี่ยจะ add เขาจะมีเป็นช่องสำหรับใส่สคริปต์ให้ตรงนี้ เราต้องการใส่แต่อีเมลก็ได้ แล้วก็เอาพวกนี้ออก วงเล็บ SQ วงเล็บ SJ วงเล็บ SM SO อะไรพวกนี้นะครับ มันคืออะไร มันเป็น variable เป็นตัวแปร insert variable SQ เราดู SQ ก่อน SQ หมายถึง focal length focal length คือทางยาวโฟกัสของเลนส์ที่เราใช้กี่มิลลิเมตร ต่อมา SJ คือ exposure time ก็คือ shutter speed นั่นเอง ต่อมา SM SM ก็คือ f number f ที่เราใช้เท่าไหร่ ต่อมา SO SO ก็คือ ISO เราต้องการโชว์แค่นี้เราก็เลือกแค่นี้ตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการเว้นวรรคมากขึ้นนะเราก็หรือต้องการเอา focal length มาไว้หลังสุดเลยเราก็เอา SQ เนี่ยตัดมาแล้วมาไว้ข้างหลังสุดได้เหมือนกัน SQ ก็จะมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็อีเมลเรานี่จะเปลี่ยนเป็นชื่อก็ได้ อันนี้เราใส่เอง เอา background ไหม background แล้วก็ถ้าไม่เอา background ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไม่เอา background เนี่ยเวลาเราทำภาพหลาย ๆ แบบเนี่ยมันจะดูยากเหมือนกัน ใส่ background ซะหน่อย ปรับ opacity เข้มจางตามที่เราต้องการ ตำแหน่งมันจะอยู่ที่ อันนี้เราเลือกไว้ที่ bottom right ด้านล่างขวา แต่ทีนี้พอเลือกด้านล่างขวาแล้วมันจะติดขอบด้านล่างขวาเกินไปแล้วก็มาเลื่อนนิดนึง ตำแหน่งที่สวยๆก็คือประมาณถ้าด้านล่างขวานะส่วนมากจะเป็น-25พิกเซลทั้งแกน x แกน y เลยฮะ-25ทั้งคู่จะประมาณนี้จะกำลังสวย ฟอนต์อยากเปลี่ยนก็ได้ ลองดูว่าขนาดภาพของท่านขนาดไหน ถ้าขนาดภาพของท่านใหญ่ แล้วท่านไปใช้ฟอนต์ 22 เท่าที่ผมใช้เนี่ย มันก็จะออกมาตัวจิ๋วเดียว มันต้อง test ดูสักรูปหนึ่งก่อนนะ เสร็จแล้วดู conversion preview ก่อนจะได้ประมาณนี้ speed 1/30 วินาที f 6.3 ISO 400 focal length 24 มม เข้มไปไหมเข้มไปจางหน่อย 33 ประมาณนี้ แล้วก็ดูอีกทีมันก็จะจางลงมานิดหนึ่ง หรือจะไม่เอา background เลยก็แล้วแต่ท่านลองไม่เอา background เลยดิว่ามันจะดีไหม ติ๊ก background ออก แล้วก็คลิก Preview อีกที่ปรับ อันนี้ไม่มี background แล้ว ก็ลองดูนะครับว่าชอบแบบไหน อันนี้ลองซูม1ต่อ1ดู นะเปรียบเทียบแบบ1ต่อ1เลยให้เห็นเลย ถ้าเอาแค่นี้ก็จบแล้ว แต่ทีนี้อยากได้ watermark ด้วยลายน้ำโลโก้ซะหน่อย แล้วก็ add watermark เข้าไป อันนี้ผมใส่ไว้แล้ว watermark เรามี watermark อยู่ไหนเราก็ browse หา วันนี้ผมมีภาพของผมอยู่แล้ว โลโก้กล้อง Nikon F ตัวนี้ผมทำไว้แล้วเป็นขนาด 150คูณ116 พิกเซล เป็นไฟล์ PNG นะครับ ก็เลือกเข้ามา แต่ว่าเราไม่สามารถ resize ขนาดในหน้านี้ได้ มันมาแค่ไหนแค่นั้นเลย ทำได้แค่เต็มที่ก็คือใส่ Shadow ใส่ Background นี่ใส่ได้สำหรับถ้าเป็นภาพ JPEG แต่ถ้าเป็นภาพ PNG มาเนี่ยใส่ไม่ได้ เพราะว่า PNG มันถูกเจาะ Background ทิ้งไปแล้ว มันก็เลยใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่เงานิดหน่อย อันนี้ท่านต้องทำมาให้พอดีก่อนนะ Preview ดูก่อนได้ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเลือกไว้ตรงกลาง ท่านจะขยับอะไรก็ได้นะตอนนี้ อันนี้ผมสมมุติให้ดูนะ อ้าว เสร็จแล้ว จบยัง ยังไม่จบใส่ border ก่อน ต้องการใส่ border โดย border มีตั้งหลายแบบนะ เป็นแบบ frame frame ขาว frame 2เนี่ยเป็นสีดำซ้อนเข้ามา ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง สีน้ำตาลอะไรก็เอาลองดูนะครับเส้นนี้จะเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมครับ เอาแค่ frame 3กับ inner frame แล้วก็ preview ดูก่อน สมมุติว่าประมาณนี้ถูกใจแล้ว แล้วก็ close เสร็จแล้วก็คลิกโอเคเลย หรือจะ save option ไว้ก่อนก็ได้นะครับ save option เนี้ยเอาไว้เลยไว้ใช้งานอื่นอีก เราเป็นนักเขียนบล็อกเขียนคอลัมน์ลงใน Facebook อะไรบ่อยๆ เราต้องใช้ภาพไซส์นี้ตลอด save เป็น option ไฟล์ไว้ได้เลย มันจะเป็นไฟล์ .ccf เข้าหลังแล้วก็เรียกไฟล์นี้มาจบเลย แล้วก็โอเค ผมจะเริ่มแปลงแล้วนะทุกไฟล์ในนี้ขนาดเดียวกันหมดเลย 6,000คูณ4,000 หมดเลย คลิก convert แล้ว ปรับเข้าให้ มันก็จะทำการ run processing ทีละรูป โอเค นี่ผ่านแล้ว ถ้ามีอันไหนที่ไม่ผ่านมันจะโชว์ display เงื่อนไขให้เรารู้ว่าทำไมถึงไม่ผ่าน Old size ก็คือไซส์ต้นฉบับเนี่ย 8,800K ก็คือ 8 เมก พอถูกแปลงแล้วเหลือ 835K New size นี่นะครับ Old size กับ New size ratio สัดส่วนก็คือประมาณ 9%นั้นประหยัดพื้นที่ไปได้ 8,008 เมกกว่าๆเลย ทั้งหมด 22 ไฟล์ processing list 22 ไฟล์ ถ้าเราต้องการกด done ตัวนี้ แล้วต้องการให้มัน Open Folder เป้าหมายให้เราดูด้วย แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไว้ แล้วคลิก done มันจะเรียกโฟลเดอร์เป้าหมายของเราขึ้นมาให้เลย เราก็มาดับเบิลคลิกดู เห็นไหมครับ เราจะได้ภาพชุดเที่ยวญี่ปุ่น เอาไปเขียนบล็อก เอาไปเขียนอะไรก็ตามสบายเลย นี่จะเป็นภาพที่ถูกทำให้sharpen ขึ้นมาเท่ากับต้นฉบับแล้ว ตำแหน่งพวกนี้จะอยู่ที่เดิมแต่ค่าเปลี่ยนไปนะครับ ภาพนี้ 1/800 f 5.6 ISO 200 15 มม.
อันนี้1ส่วน13 F10 ISO 244 มม มันจะถูกเปลี่ยนไป อันนี้ ISO 424 มม เปลี่ยนไปตาม exif ที่เราได้มาจากกล้องนะนั่นแหละครับ speed 0.3 วินาที f 6.3 ISO 445 มม ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ batch การใช้ในโหมด batch ของ FastStone Image Viewer สะดวกมากเลย แต่ว่าเขาจะเอาไปซ่อนเอาไว้แบบแปลกๆสักนิดนึงก็คือ คนไม่รู้เนี่ยเขาจะไม่ได้คลิกตัวนี้ use advanced option ตัวเนี้ยบางท่านก็ไม่รู้ หลายท่านก็ไม่รู้ก็คือใช้แบบธรรมดาธรรมดาไป แล้วก็เวลาใส่ลายน้ำก็ต้องมาใส่ทีละภาพเอาจะ rename ด้วยเลยก็ได้นะ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปในเรื่องของ rename ด้วยทำในขั้นตอนเดียวกับเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาทำอีกทีหนึ่งท่านก็ติ๊กที่ rename เมื่อกี้ไปทีเดียว มันก็จะทั้ง convert ด้วยลดขนาดด้วยใส่ลายน้ำด้วยใส่ตัวหนังสือด้วยแล้วก็ rename ด้วยเป็นในตัวเลยครบทีเดียว ตอนนี้รู้สึกจะยาวหลายนาทีหน่อย ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้ามีโอกาสจะเอารายละเอียดอย่างอื่นมาให้ดูกันอีก ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ